การเติบโตในหน้าที่ทั้งสายงานราชการและเอกชนน่ะ เราจะอิงจากความสามารถหรือว่าสายสัมพันธ์มากกว่ากัน
จริงๆแล้วมันควรจะอิงกับความสามารถมากกว่าค่ะเพราะว่าคนเรามันจะเติบโตไปเรื่อยๆอ่ะมันควรใช้ความสามารถถ้าเกิดว่าเติบโตจากอย่างอื่นคิดว่ามันจะอยู่ได้ไม่นานจริงๆเราก็ควรดูว่างานที่เขาทำอ่ะเขาทำได้ดีแค่ไหนความสามารถเขามีแค่ไหนถ้าเกิดว่าประเมินความก้าวหน้าจากความสนิทหรือจากความที่คนนี้เราสนิทด้วยแล้วเราไปตีสนิทด้วยถ้าวันหนึ่งสายสัมพันธ์มันไม่ดีขึ้นมามันก็อาจจะร่วงทันทีเลยเลยคิดว่าถ้าค่อยๆเป็นค่อยๆไปมันน่าจะดีกว่าค่ะ
คิดว่าคนที่สู้ด้วยตัวเองอ่ะยังมีโอกาสก้าวหน้าเท่าเด็กนายไหมคะ
จริงๆมันก็ยากอะมันพูดยากเพราะว่ากว่าเขาจะเริ่มต้นจากหนึ่งไป10มันจะต้องหนึ่งสองสามสี่แต่ถ้าเป็นเด็กนายอ่ะมันอาจจะหนึ่งแล้วไปแปดไปเก้าไป10เลยอันนี้ก็ต้องอยู่ที่จิตใต้สำนึกของคนอะเนาะว่าจิตใจเขาอ่ะมันอยากไปทางด้านไหนแต่ว่าเอาจริงๆก็ถ้าเป็นเด็กนายมันคงโตเร็วอะค่ะแต่ว่า เขาก็ต้องรู้ตัวเองอะผิดชอบชั่วดีอะเนาะว่าเขาสบายใจที่จะไปถึงจุดนั้นโดยความเป็นเด็กนายหรือความสามารถเขาเองเขาจะภูมิใจหรือเปล่า